สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมเทรดหุ้นนะครับ วันนี้ adpok ก็จะมาแนะนำคอมเทรดหุ้น สาม หน้าจอครบชุด ได้หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว สาม หน้าจอได้ขาตั้ง สาม หน้าจอนะครับ อันนี้ผมมาจำลองให้ดูนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นขาตั้ง สาม หน้าจอนะครับ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ตัดข้อมูลออกไปนะครับผมขาตั้ง สาม หน้าจอ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ก็จะได้คอมใช้งาน สาม หน้าจอที่ทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครที่ยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมปุ๊บนี่ก็คือเมื่อเราติดตั้ง สาม หน้าจอแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนภาพที่ผมขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมเหมาะมากๆครับใครที่ต้องการคอมเทรดหุ้นในระดับเริ่มต้นนะครับ หรือว่าคอมทำงานได้หลายหน้าจอนะครับผมมอนิเตอร์หลายอย่างพร้อมๆกันเนี่ยสเปคนี้ถือว่าเป็นสเปคยอดนิยมเลยนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ เราก็ยังใช้เป็นตัว Intel Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง นะครับผม ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ มี หก core สิบสอง thread ยังเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้น ทำงานออฟฟิศ ตัดต่อรูปภาพ รวมไปถึงตัดต่อวิดีโอ ก็ยังสามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิดดูกราฟหุ้น เปิดมอนิเตอร์หุ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจอ เราก็ดูรายการอื่นๆ หรือว่าทำอย่างอื่นไปได้ เช่นกันนะครับผม อย่างอันเนี้ยผมเปิด YouTube นะครับเนี่ยผมเปิด YouTube นี่เปิด YouTube ก็ run ได้ปกติเลยนะครับผมเราสามารถทำงานไปด้วยดูหนังไปพร้อมๆกันก็ได้ผมดีกว่าที่เราจะมาเสียเวลาสลับหน้าจอไปมานะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับเขาก็ดูเทรดหุ้นหลากหลาย time frame นะครับ จะได้ไม่ต้อง flip ไป flip มาให้เสียเวลานะครับผมหรือว่าบางทีเราสลับหน้าจอบ่อย เราก็อาจจะคลาดเคลื่อนช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเทรดหุ้นนะครับ เราก็เปิดไว้เลยอย่างเช่น จอนี้ดู time frame สิบห้า นาที จอนี้ดู time frame ครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับผมหรือว่าใครที่เทรด time frame สั้นกว่านี้ก็สามารถดูได้นะผมเครื่องนี้เราไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกเลยนะครับ เราใช้การ์ดจอที่มีอยู่ในตัว ซี พี ยู ก็เพียงพอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับหน้าต่างให้ดูนะครับ ว่าจะลื่นไหลแค่ไหนนะครับอ่ะผมจะสลับหน้าจอตรงนี้นะครับนี่ ไปฝั่งซ้ายนะครับ สลับไปฝั่งซ้ายนี่แล้วก็ขยับมาฝั่งขวานี่นะครับ ก็สามารถขยับหน้าจอได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ นี่แต่ถ้าใครอยากได้การสลับหน้าจอให้มันลื่นไหลมากกว่านี้นะครับ ดูวิดีโอความละเอียดที่คมชัดกว่านี้ลื่นกว่านี้ แล้วก็สามารถเพิ่มในส่วนของการ์ดจอแยกก็ได้ผมการ์ดจอแยกก็เริ่มต้นงบก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แต่อันเนี้ยที่มันโหลดโหลดช้าๆแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของทุกคนด้วยนะถ้าเน็ตเร็วก็โหลดเร็วนะครับนะโอเค ในส่วนของรายละเอียดสเปคคอมเพิ่มเติมนะครับ ตัว ซี พี ยู ผมก็บอกไปแล้วนะก็เป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ เราเลือกใช้เป็นเมนบอร์ดรุ่นพิเศษนะครับ เครื่องนี้สามารถต่อได้สูงสุดถึง สี่ หน้าจอนะครับ แล้วก็ รับ Wi-Fi รับ Bluetooth ได้ในตัวนะครับ ไม่ต้องซื้อในตัวไม่ต้องซื้อตัวรับบลูทูธเพิ่ม ไม่ต้องซื้อตัวรับ Wi-Fi เพิ่ม สามารถใช้ตัว built-in ที่มาจากตัวเมนบอร์ดได้เลยนะครับ ในส่วนการเก็บข้อมูลนะครับ เราใช้เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ใครที่เก็บไฟล์ไว้เยอะก็ใช้เป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ แต่ถ้าใครที่เก็บไฟล์เยอะๆเนี่ยก็แนะนำเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมจะได้เก็บไฟล์ได้เยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยก็อ่านเขียนได้ไวมากๆ ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าใช้งาน สาม หน้าจอแบบนี้ใช้แรมประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ สิบหก กิกก็เพียงพอนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมเปิด สาม หน้าจอนะครับ Google Chrome สาม แท็บ ใช้แรมไปประมาณ เจ็ดจุดแปด กิกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแรมเนี่ยเหลือเฟือนะครับ หรือว่าถ้าใครเผื่อการใช้งานในอนาคตนะครับ เปิด Google Chrome ยี่สิบ แท็บ สามสิบ แท็บ เปิดโปรแกรมอื่นๆ ซ้อนกันหลายๆโปรแกรมเนี่ยก็แนะนำเป็นแรม สามสิบสอง กิกก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ Power Supply ก็เป็นตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับ หกร้อย วัตต์ก็ยังเพียงพอนะครับ อนาคตถ้าเราอัปเกรดตัว ซี พี ยู อัปเกรดตัวการ์ดจอเพิ่มเนี่ยก็ยังสามารถจ่ายไฟได้เพียงพอนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้อัปเกรดตัวจ่ายไฟให้มันประหยัดไฟมากกว่านี้ก็แจ้งได้เช่นกันนะครับ ต่อมาในส่วนของเคสคอมนะครับที่วางอยู่ด้านหลังผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นเคสขนาดไม่ใหญ่มากครับผม ขนาดเล็กประหยัดพื้นที่เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ แต่จุดสังเกตนั่นก็คือจะมีพัดลมมาให้หนึ่งตัวนะครับ ถ้าใครกังวลในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ก็สามารถเพิ่มงบเพิ่มเติมตามที่ ลูกค้ามีได้เลยนะครับผม บางเคสก็ได้พัดลม สาม ตัว บางเคสก็ได้มาถึง หก ตัว ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเคสตามไปด้วยไหม สเปคแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ สเปคแบบนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ภายในเครื่องคอมระบายความร้อนได้ดีกว่านี้รองรับการอัปเกรดพัดลมเพิ่มเติมรองรับการอัปเกรดชุดน้ำนะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์ที่สวยงาม แต่งห้องที่สวยแต่ก็สามารถบอกแอดมินได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมเทรดหุ้นนะครับ ดูรายละเอียดหน้าช่องได้เลยนะครับลงวินโดว์ลงเกมให้พร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ ออกแบบกับภาษี e-tax ได้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจใช้บริการให้แอดมินเข้าไปประกอบติดตั้งให้ถึงที่บ้านนะครับ ผมก็แจ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีบริการติดตั้งที่กทม นครปฐมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแถวชลบุรีก็มีเช่นกันนะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ แต่สามจอเนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าที่จะติดตั้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกจอถึงแปดจอนะครับ ก็จะใช้บริการ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกติดตั้งจริงๆนะครับ ก็สามารถให้แอดมินไปประกอบก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จะค่าใช้จ่ายคำนวณตามระยะทางที่ไปประกอบนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ